ดูดวงชาวราศีมังกร นางมาอยู่ด้วยพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านตกตำแหน่งเอ็มเพชร ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความเย็นชื่นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงดวงชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบดวงแก้วมณีอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ในการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน คุณจะได้เจอได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่น นะผมการชิงไหวชิงพริบตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Temperance ในการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าใช่กลัวใครเสียที่ไหน อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น นะผมโชคชะตาท่านต้องพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ในเมื่อตกตำแหน่งนางมาอยู่ด้วยแล้วพ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนดวงชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้น เริ่มเฮงขึ้นเริ่มปังขึ้นเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้น ดวงชะตานี้จะเป็นไปได้ด้วยดีให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน จัดเม้นเข้ามาในเรือนชะตาดวงชะตานี้ให้ระแวดระวังเป็นพิเศษ นะผมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังตกตำแหน่งอัศวินส่งมอบถ้วยทอง ท่านจะได้รับโอกาสทองพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคท่านจะได้ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอและลื่นเริงสังสรรค์ มีความสุขได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ นะผมได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันได้ลาภลอยเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ฟ้าผ่า The Tower เปี้ยง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตานี้จะเปลี่ยนพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาไปสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิด อย่างเอมเบอร์โลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้ถือดาบตั้งขึ้นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหัน เอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ใครบางคนเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันก็คือตกตำแหน่งนางฟ้าใครๆก็อยากเข้ามาช่วย ใครๆก็อยากจะเข้ามาเมตตาเอ็นดูในดวงชะตานี้ ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ครับผมโชคชะตายังตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ เอาผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีมังกรประจำเดือนนี้ โดยภาพรวมเดือนนี้ชาวราศีมังกร จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการงานและการเงิน ซึ่งจะนำมาทั้งความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ที่ต้องใช้ทั้งความรู้และประสบการณ์อย่างเต็มที่แม้งานจะหนัก และมีความกดดันสูงแต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงศักยภาพของคุณให้เป็นที่ประจักษ์ตัวอย่างอเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาดอาจได้รับมอบหมายให้วางกลยุทธ์ตลาดดิจิทัลที่ต้องผสมผสานทั้งความคิดสร้างสรรค์ และการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ช่วงกลางเดือนจะมีอุปสรรคในการสื่อสารกับทีมงาน อาจเกิดความเข้าใจผิดที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานเช่นการส่งข้อมูลผิดพลาดหรือการตีความริฟงานคลาดเคลื่อนแต่ด้วยความรอบคอบ และความอดทน ที่เป็นคุณสมบัติเด่นของชาวราศีมังกร คุณจะสามารถแก้ไข สถานการณ์และพลิกวิกฤต ให้เป็นโอกาสได้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนอนาคต โดยเฉพาะการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการเติบโตในสายอาชีพ เช่น การเรียนรู้เทคโนโลยีล่าสุด หรือการเข้าร่วมการอบรมเพื่อเพิ่มพูนความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ด้านการเงินและการค้าขาย เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีสำหรับการลงทุน และการขยายกิจการโดยเฉพาะในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบห้า ของเดือน ซึ่งดวงด้านการเงินจะเข้มแข็งเป็นพิเศษ หากคุณประกอบธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ที่จะสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว ตัวอย่างโอกาสทางธุรกิจที่อาจเกิดขึ้น ได้รับการติดต่อจากพันธมิตรทางธุรกิจจากต่างประเทศที่สนใจร่วมลงทุน มีโอกาสขยายช่องทางการจัดจำหน่ายไปยังแพลตฟอร์มออนไลน์ใหม่ๆ ได้รับคำสั่งซื้อขนาดใหญ่จากลูกค้าองค์กร อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการบริหารกระแสเงินสด โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ของเดือนอาจมีรายจ่ายฉุกเฉิน ที่ไม่คาดคิดเช่นการซ่อมแซมอุปกรณ์สำคัญที่ใช้ในการผลิต หรือการปรับปรุงระบบความปลอดภัยตามข้อกำหนดใหม่ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีโอกาสได้รับผลตอบแทนพิเศษ หรือการเลื่อนตำแหน่งที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น แต่ต้องระวังเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเพราะรายจ่ายจะเพิ่มขึ้นตามความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยคำแนะนำพิเศษสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หนึ่ง จัดระบบการทำงานให้เป็นระเบียบมากขึ้น โดยใช้เครื่องมือบริหารจัดการงานที่เหมาะสม สอง พัฒนาทักษะการสื่อสารกับทีมงาน โดยเฉพาะการรับฟังและการให้ข้อมูลย้อนกลับ สาม วางแผนการใช้จ่ายและการลงทุนอย่างรอบคอบ โดยคำนึงถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจออนไลน์ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความน่าเชื่อถือ และการบริการหลังการขาย เพราะจะมีผลต่อการขยายฐานลูกค้า ในระยะยาวตัวอย่างเช่น การตอบคำถามและแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ การพัฒนาระบบการจัดส่งให้มีความแม่นยำและตรงเวลา การปรับปรุงคุณภาพสินค้าและบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด ด้านการพัฒนาตนเอง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ โดยเฉพาะ การเรียนรู้ทักษะใหม่ที่จำเป็นต่อการทำงาน การสร้างเครือข่ายทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง การวางแผนความก้าวหน้าในอาชีพระยะยาว คำแนะนำสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือความท้าทาย หนึ่ง จัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างงานประจำและโครงการพิเศษ สอง สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ สาม พัฒนาทักษะการบริหารจัดการความเครียด โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตสำหรับชาวราศีมังกรแม้จะมีความท้าทาย และอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถก้าวผ่านและประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม